ไปกัน
ไปไหนนะ
ไปเปลี่ยนชุดให้ไง หนักกว่าเดิมเลยนะ
แล้วทำไมอะ
ให้เปลี่ยน
ดิมิทรี
แต่งตัวใหม่ไม่ได้ให้แต่งตัวให้เข้ากัน
ครึ่งปีแล้วนะ
อ๋อ ฉันแต่งไม่ค่อยเป็นนะ
โอ้ แสบตามาก
ไม่ได้เหรอ
ไม่อะ ชุดไม่ใช่แบบชุดนอนได้ไหม
อ๋อหมายถึงชุดธรรมดาเหรอ
อืม
อ๋อ สักครู่นะ ได้หรือเปล่าเนี่ย
นายชอบอะไรแบบสบายสบายสินะ แฮกเกียโอ เอาออกมาเหอะมา
จงออกมาเหอะมาจะบ้า
มาขึ้นมา
อืม วันนี้ลงจอดสวยนะ
เป็นไงฉันเก่งไหม
โอ้เก่งมากเลยนะ
ไม่อยากให้ฉันแบบสะรุ่ยสะร่ายนี่ไง ดูนะวันนี้ฉันสีฟ้าไปเลยนะเนี่ย นายวิ่งช้าเหมือนเคยเลยนะ
ก็เธอโตกว่าฉันน่ะ
เอ๊ะโตอะไร นายอะนายวิ่งไปก่อนนะเดี๋ยวฉันวิ่งตาม
โอ้ไม่ไม่เอานะ
วิ่งเร็ววิ่ง
โอ้วิ่งก็วิ่งเอ้า ทางไหนวะ <laughs> จำทางไม่ได้
ดูก่อนว่ามีหรือเปล่าไปกัน
เฮ้ยใครวะ
นะ
ที่นั่นน่ะ
จะกลับกันใช่ไหม
อ่าใช่แล้ว
เออมันมีทางหนึ่งนะ กลับง่ายที่สุดเลยนะจะได้ไม่
เอ้ากูด
เฮ้ย
โดนอ่ะ
เอาชิบหายแล้วเอาหวัดดี
เอ๊ะอะไรอ่ะ
มาเฮยังไงอ่ะกลับได้ไม่โดนอะ
เออ จะเอาไหมล่ะหรือว่าเธอพวกเธอจะกลับที่เดิมล่ะ
ได้อ่าโอเคได้อยู่อยู่ตรงไหนเหรอ
ใช่
มาตามมา ไม่ก็เห็นพวกเธอเดินกลับไง
สวัสดีกู๊ด
หวัดดี
กูดมาไงเนี่ยกูด กูดจะมาทำอะไรอะ
อ๋อ ฉัน มาหาซื้อของน่ะ โอ้โหชิบหายแล้วแล้วเอโลอีสมาด้วย หยาบละทีนี้
วิ่งดีกว่าไหมแต่จะมาเห็น
ได้นะเธอนำเลย
เธอจะโกรธเราปะวะไม่ได้ทักทายด้วย ชิบหายละ เอ้าไปไหนแล้ววะเอ้า
ที่โรงเรียนแล้วเธอก็รีบวิ่งแล้วก็รีบใส่เสื้อนักเรียนนะ เอาไว้เจอกัน
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะ
อืมไม่เป็นไร เมื่อกี้เขาเป็นอะไรกันอะ
ฮะ
เอ๊ะ เมื่อกี้เขาเป็นอะไรกันอะ
ฉันไม่รู้นะ
เอ๊ะ อันนั้นบ้านเราหรือเปล่าเนาะ
ใช่บ้านเราปีหนึ่งน่ะ
โอเค จริงเหรอ
ใช่ปีหนึ่งหมดเลยน่ะ
ก็ดีแล้วเนาะ ถ้าฉันไม่บอกคงแบบ น่าจะโดนหักคะแนนอะรีบไปดีกว่า
อืม
เออว่าแต่อันนั้นเพื่อนเธอหรือเปล่าเนาะ
หึ
เมื่อกี้เห็นค่ะรู้จักกันด้วยนี่
อ๋อใช่น่ะเพื่อนฉันเอง
อืมไม่ทักทายกันเหรอ
ทักทาย
อืม
ผมเหวออยู่ทักทายไม่ทัน
นี่ไงอยู่ตรงนี้เอง
เรียบร้อยแล้วน่ะ
นายลองขี่ไหม
อืมจะดีเหรอ
อืมดี อืมลองขี่ดู นายกลัวอะไรนะ
ฉันกลัวเธอตกน่ะ
ไม่ก็ตกหรอกเอาเลยนะ ถ้านายทำตกฉันก็ไม่ได้ว่าไหมล่ะ ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
ผมไม่เคยขี่เสี่ยวว่ะ ฉันจะบังคับขึ้นยังไงน่ะ
ก็ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย อีกแบบว่าข้างหน้าก่อนแล้วก็นั่นตรงไป แบบขึ้นอ่ะเออประมาณนั้นแหละ
โอ้โห
เออใจเย็นใจเย็น
<laughs> What the fuck
ใจเย็น
เออ
เออเออ ดีแล้วดีแล้ว
เออ โอ้ยฉันไม่ขี่แล้วน่ะ
อืม นายเป็นอะไรหรือเปล่านะ
โอ้ยฉันทำเจเธอเจ็บหรือเปล่านะ
ไม่เลยนะดูดิฉันมีที่ป้องกันอยู่นะ
อืม
เจ็บหรือเปล่านะเนี่ยเลือดออกเลยจ้ะ
นิดนึงเนี่ย
นิดนึงใช่ไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่านะ
น่าจะแขนนิดนึงนะ
อืม มากไหม
ไม่เป็นไร
อืมโอเค เดี๋ยวก็หาย ใช่ไหม
อืมเดี๋ยวก็หายไม่เป็นไร
อืม นายกลัวอะไรนะ แล้วสรุปแล้วสรุปนายขี่เป็นไหมน่ะ
ฉันก็บอกว่าฉันขี่ไม่เป็นน่ะฉันไม่เคยขี่ใช่
จริงเหรอ สักครั้งหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ไม่เคยเลย ผมจะบอกว่าผมไม่เคยขับเลยครับมันเป็นรถบินได้ใน จี ที เอ ใช่ปะ นั่นแหละไม่เคยเลย อ้าวไอ้นี่ไอ้นี่
เอาไปดูไม้กวาดใช่ไหม
ไปไปไปดูไปดูไปไปดูไป
ไม่เป็นไร
ฉันแทบไม่เคยออกไปไหนเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวฉันพาไป เห็นตรงข้างหน้าไหมแล้วอยู่ข้างล่างอ่ะเป็นป่าเยอะๆอะ
มันคือที่ไหนนะ
น่าจะเป็นตั้งแคมป์น่ะ
ก่อน ในหลายปีต่อมา ซารามันได้เป็นพ่อมดที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งทางกายภาพ แต่ยังสามารถควบคุมและสะสมพลังเวทมนตร์ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
น่าจะ
ดูเหมือนเขาจะมีการเรียนการสอนกันอยู่ present เหรอ
แต่กระ
ตรงนี้ฉันไม่เคยเห็นเลยนะ
ไม่เคยมาเหรอ
น่าจะ ไม่เคยมา
อืม เอ๊ะเอ้าชิบหายแล้วไม่ What the fuck นี่
นายโอเคหรือเปล่า
เธอเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ฉันตกใจ
เอ๊ะ
นายโอเคใช่ไหม
ใช่ฉันไม่เป็นไรนะ
โอเคฉันจะ
แต่มึนนิดนึง
โอเค ฉันยังงงกับตัวเองว่าฉันหล่นไปทำไมน่ะ
เธอเจ็บตรงไหนไหมนะ
ไม่ไม่ไม่ฉันแค่ตกใจเฉยว่าฉัน ไปได้ไง ถ้าดูมุมไกลๆสวยมากเลยนะ
อ๋ออ้าวแล้วถ้ามุมใกล้ๆล่ะ
ใกล้ๆก็ มันก็แตกต่างกันไง
อืม
มันรู้สึกสบายเนอะว่าไหม
อืม
ที่แบบไม่มีใคร วุ่นวายอะประมาณนั้นอะ แบบที่โรงเรียนวุ่นวายสุดๆไปเลยว่าปะ
ใช่ ทุกที่มีแต่เด็กนักเรียนอะ
อืมอยู่ตรงนี้มันรู้สึกเงียบเนาะ
เลเวอรีนส่งจดหมายมาเหรอ เอ๋ อย่าบอกนะว่าเป็นเรื่องนั้นน่ะ นี่เธอจะไม่ปล่อยฉันทิ้งอีกแล้วใช่ไหมน่ะ
ลงไหมลงน้ำไหม
ไม่เอา
อืมไปที่อื่นไหมอ่ะขี้เกียจเข้าบ้านด้วยซ้ำอ่ะ
อ๋อ แล้วเราจะไม่โดนจับได้ใช่ไหมน่ะ
ไม่นะฉันเคยออกมาครั้งหนึ่งแล้วนะ
อ๋อ ได้สิ
ไปที่อื่นดีกว่า
อือฮึ
ตรงนี้ดีกว่า
เอ๋
ก็มันเป็นป่าด้วยไงเพิ่งลงนะอืมตรงนี้อ่ะดีแล้วเพราะว่าต้นไม้บังด้วยแล้วก็ใหญ่ด้วยแต่เคยแบบว่าไปออกข้างนอกไหมน่ะแบบไม่เข้าเลยนะ
อ๋อ เคย เมื่อคืนน่ะ
เอ๊ะเมื่อคืนนายไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ฉันไปเรียนมาน่ะ
โอ้ไม่ใช่แบบนั้นเว้ย
อ๋อ
เคยไหมน่ะ
ฉันไม่เคยน่ะ นี่ครั้งแรก
อืมกลางคืนมันเงียบเหงาเงียบมากเลยนะ
ใช่ มันก็ต้องเงียบสิ เราอยู่ข้างนอกนะ
ใช่
แถมนั่งในป่าด้วยเนี่ย
ตอน ก็ไม่ได้ป่านะเป็นเออเรียกว่าอะไรนะต้นไม้เยอะๆมันเราอยู่ตรงภูเขานะ
นี่มันก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไรนะ
แต่ป่าถ้าเป็นป่าจริงๆเขาจะมีโคนแล้วก็มีโอ้แมงมุมเยอะแยะเลยนะเคยไปป่าต้นข้ามด้วยนะ
อืม
นายเคยไปหรือเปล่านะ
ไม่เคยน่ะ
เดี๋ยวฉันพาไปไหมแต่ฉันไปแล้วมันน่ากลัวมากเลยมีเลือดด้วยนะพระจันทร์สวยจังเลยนะเต็มดวงด้วยนะนายเห็นหรือเปล่านะ
ฉันเห็น แต่เหมือนกิ่งไม้มันบังน่ะ
อ๋อเหรอก็ดีแล้วเลยไม่ให้เห็นหรอก
ก็ไว้ดูวันอื่นก็ได้
อื่น
ใช
ไม่มีวันที่จะดูหรอก
่ ทำไมล่ะ
ก็เราก็ต้องเข้าบ้านไงตอนกลางคืนฉันเรียกว่าอะไรนะตอนกลางคืนเราก็ไม่ได้ออกมาอยู่แล้วนี่
ก็นี่ไง เธอก็ ช พาฉันมาสิ
บ้าใครบ้าจะพามาอีกแล้ว
อ้าว ก็เผื่อเธอไม่อยากเข้าบ้านไง
แต่วันนี้เซ็งสุดๆเลย
เล่าได้นะ เผื่อเธออยากเล่านะ
เซ็งไงไม่ได้เรียนวิชาปรุงยาไง
โอ้
ฉันตื่นสายด้วยซ้ำแล้วก็มีคนซ้ำ เติมด้วยซ้ำ
โอ้ฉันฉันหรือเปล่าน่ะ
ฉันไม่รู้น่ะใครก็ไม่รู้น่ะ ผมทองทองตาสีฟ้าอยู่บ้านชลิชลีน่ะ ที่แต่งตัว แบบสีสันสดใสมาก
นี่ทีหลังเธอก็พูดชื่อฉันมาเลยก็ได้นะ
<laughs> อะไรนะ
เธอจะอ้อมทำไมน่ะ
เอ้าฉันไม่ได้หมายถึงนายสักหน่อยมะล่ะ
ก็ที่เธอพูดมันคือฉันเลยเนี่ย
ใช่เหรอมันไม่ใช่ก็ด้วยนะ
อย่าอย่าใช่
ไม่ใช่ ดูดิมีดวงดาวเต็มเลยพระจันทร์ก็สวย ดาวก็สวยเหมือนกันนะ หมายถึงฉันน่ะ เอ๊ะ ได้เหมือนฉันเหมือนนายแบบไม่เชื่อฉันเลย
หมายถึงแบบ หน้ากลมบล็อกอย่างนี้เหรอ <laughs> แกล้งแกล้ง อันแน่ นี่
อะไร
เธอเงียบทำไมน่ะ
ฉันไม่ได้เงียบซะหน่อย
แล้วทำหน้านิ่งทำไมน่ะ
เปล่า แต่ว่าฉันว่าฉันหน้ากลมเหมือน ดวง เหมือน อ้อช่างมันเถอะนะ นายว่าฉันว่าหน้ากลมทั้งทั้งที่ฉันไม่หน้ากลมด้วยซ้ำ อืม
ก็เธอบอกว่า เธอเหมือนดวงจันทร์ไม่ใช่เหรอ
ดวงจันทร์หมายถึงว่า มันสวยเหมือนฉันไง
อ๋อ
เหมือนหน้าตาฉันเหมือนสวยกว่าดวงจันทร์น่ะ
อ๋ออ๋อโทษทีนะฉัน ไม่ค่อยเข้าใจนะ
พูดตรงๆก็ได้ว่า สวยแค่นั้นก็จบแล้ว
นี่ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าเธอไม่สวยนะ
ไม่รู้แก่ใจว่า ว่านายจะพูดยังไงน่ะ
ฉันขอโทษนี่เธอโกรธฉันเหรอ
ฉันไม่ได้โกรธซะหน่อย แค่เสียใจ ที่นาย ไม่เข้าใจที่ฉันจะพูดและ ทำไมนายไม่พูดตรงๆว่าฉันไม่สวย แค่นั้นเองก็จบเลยไหม โอ้ย
นี่แน่
อาจจะกัดจี้นะ
นี่แน่
เอ้ย อย่าหยุด หยุดเลยนะ งั้นฉันทำคืนแน่
นี่แน่
ไม่ต้อง มันจะกัดจี้นะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก
จริงหรือเปล่า
อืม
ไม่งั้นก็ ลองยิ้มให้ฉันดูหน่อยสิ
ฉันยิ้มน่ากลัวเลยนะเอ้ย
โอ้ โอเค
อืมฉันไม่ใช่สาวแล้วนะ แต่สวยมากเลยนะ นายมาเต้นกับเราไหมนะ
ฉันเต้นไม่ค่อยเป็นนะ
นี่อันนี้เบสิกสุดๆเลยนะ อันนี้ มาข้างหน้าฉันสิ อืมอันนี้แหละเบสิกสุดๆแล้วนะ ไม่โดนเท้าคนอื่นด้วยนะ
อืม
แบบนี้ได้หรือเปล่านะ เอ๊ะทำไมมีคนดูด้วยนะ
เอ๋
นายหรือเปล่านะ
ไม่น่าใช่นะ
อ๋อเหรอ จังหวะนี้ได้หรือเปล่านะ มันไม่โดนเท้าด้วยซ้ำด้วยนะ
ฉันคิดว่า น่าจะพอได้นะ
อืม แบบนี้น่าจะง่ายใช่ไหม อืม เด็กขี้กลัวนี่นะ
นี่คนเรามันก็ต้องมีเรื่องที่ต้องกลัวไหมนะ
อ๋อเหรอ ไว้เจอกัน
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 ไปแล้ว
ผมยังไม่ได้คุยกับเอโลอีสเลย รู้สึกผิดจังที่ไม่ได้ทักเธอ เอ๊ะ อืม เธอน่าจะหลับไปแล้วครับ น่าจะเหม่อหลับไปแล้ว โทษทีนะ ฉันอาจจะไม่ได้ทักเธอเมื่อกี้นะ ฉันตกใจนิดหน่อย